สวัสดีค่ะ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะใช้เส้นแบบมันเทศเนาะ มาจากร้านคนจีนจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใสจ้า กระดูกหมู หัวไชเท้าบ่มีก็ใส่แครอทนี่แหละจ้ะใส่ผักชีเลือดเนาะ ผักชี จีนนะคะ มาค่ะเพื่อนๆใส่น้ำอ้อเจาะอ้อเจาะ ใส่พริกเผาลงไปหน่อยเดียว พริกเผาของจีนนะคะ เหลืออยู่หน่อยนึง แซ่บมาได้ค่ะเด้อน้ำออเจาะขออภัยที่กินบ่เห็นหน้าจ้ะ อากาศเย็นสดร้อนๆเนาะค่ะก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมู สดบ่ได้เต็มที่เนาะ <laughs> เส้นใสจ้ะอันนี้ทำมาจากอืม หัวมันเทศจ้ะ เขามาทำแบบเป็นแป้งเป็นเส้น อืม เส้นนุ่ม ดึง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 เลย ไม่ได้ใส่ลูกชิ้นไม่เป็นไร ขออนุญาตใส่มือเด้อ ค่อยล้างเรียบร้อยแล้ว ก๋วยเตี๋ยว กระดูกหมู แซ่บส่วนร้อนๆอากาศเย็นๆ ก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูเส้นใส ทำมาจากมันเทศนะคะ เส้นแพงถุงแพง ถุงหนึ่ง แต่มันดีจ้ะ มันบ่อ้วน มันไม่เป็นแป้งเนาะมันก็เป็นแป้งจ้ะว่าแต่ว่า วุ้นเส้นอย่างงี้ก็ดี แบบนี้ก็ดี มันเทศ ถ้าเป็นข้าว ไรนูดเดินแบบนี้ มันเป็นแป้ง อืม กระดูกอ่อน มันเคี้ยวดีๆ ฟัน แต่ก่อนดีแล้วนี่ไม่ค่อยดีละ แก่ละ <laughs> มาค่ะแซ่บๆมาเด้อกับสาวไทย โอ้โห เส้นตักยากมากเลย ใช้ช้อนส้อม ครวงเอาเลย <laughs> มักหลายแทะกระดูก <laughs> โอ้เดี๋ยวปิดคลิปกินต่อนะคะ คลิปนี้ก็จะมาสั้นๆเองเพื่อนๆจ้า ถือกล้องมือนึงมันเชิงปวดมือจะไม่ใช่อะไรหรอก มาเด้อแซ่บๆด้วยกันจ้ะ ปีนี้บ่ได้หาเห็ดหรอกค่ะถึงหาได้มันก็บ่มีเห็ดผึ้งเนาะมีแต่เห็ดอย่างอื่น เห็ดผึ้งก็ได้ดอกเดียวเท่านั้นปีนี้นอกนั้นก็มีแต่เห็ดอย่างอื่นเนาะ ปีหน้าก็ว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะอาจจะปีหน้าเยอะ ผึ้งขาลายมันออกก่อนเนาะค่ะมันมาแบบเป็นชุด มันมาก่อนเลยออกก่อนเลยที่ว่าไปถ่ายคลิปให้ดูอะค่ะ ที่ว่าแก่หมดเลยค่ะสี่ห้าหกเจ็ดดอกเนาะเป็นป่าเลย ถ้าไปช่วงเขาออกก็จะดีเนาะ แต่ส่วนมากจะกินแบบเห็ดผึ้งหวานคือเห็ดมันปูเห็ดไข่ แต่ว่าเห็ดผึ้งขาลายก็ชอบจ้ะแต่ว่ามันเหนียว ผึ้งหวานมันจะกรอบกรุบกรุบอร่อยเนาะ แซ่บมาเด้อจ้ะเด้อ ลองทำดูจ้ะก๋วยเตี๋ยว กระดูกหมูอ่อน เส้นใสจ้ะแซ่บ อื้อหือ <coughs> ต้นหอมบ่ได้ใส่บ่เป็นหยัง แซ่บคือเก่า มาจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำพริกเผา ไปแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้า ขอกินหลังบ้านต่อนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวไทยแล้วก็ได้เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชม เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี เก่าใหม่จ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย